ต้นบักต้นบักเอ็นอ้า ต้นโครงเครงกำลังเป็นดอกตูม มันเป็นยาด้วยนะนี่ เป็นยาพวก เกี่ยวกับโรคประสาท สมุนไพร บำบัดโรคประสาทอ่อนๆเกี่ยวกับคนเป็นโรค ถ่ายเป็นเลือดเกี่ยวกับลำไส้ ริดสีดวงทวารอะไรเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าใช้ส่วนไหนนะส่วนรากส่วนต้นส่วนใบส่วนดอก บางที่บางแห่งก็สูญพันธุ์ไปแล้ว นี่ลูกมันเนี่ย กินได้ กินแล้วปากม่วงๆเหมือนเรากินลูกว่าลูกว่าสุก เนี่ยใบมัน บักเอ็นอาบักเอ็นอาโครงเครงโครงเครงต้นโครงเครง